สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกๆคนครับผม หลังจากที่เราไปหากอยมาเนาะสาวแก้ว
แม่นวันนี้เขาก็ มา ฝานเปลือกออก เปลือกนี่เขาก็ต้องฝานออกหนาๆฝานออกหลายๆ เอาออกหลายๆเพราะว่า มันอันนี้หากเขา มันมีเศษมีหากอันนี้เขา มันลึกอยู่ลึกเขาต้องปาดออกหลายๆ
ปาดให้แล้วก่อนครับผม ขั้นตอนแรก
จะมาเบิ่งตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปอันนี้เขาเอาออกเปลือกออกก่อน นี่ก็ต้องปาดออกหลายๆนี่ มีห้อยสับห้อยมีดก็ห้อยเสียมสับ อันนี้ต้องปาดออกหลายๆนี่ กอยข้าวเหนียวมันสีเหลือง
อันนี้ก้อยข้าวเหนียวบ่
อันนี้กอยข้าวเหนียว มันจะเหลือง เอาออกไปเบิด
ทำมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับผม
ขั้นตอนที่สองคือ ฝานบางๆ เอาล้างน้ำสะอาดแล้วเราก็เอามาฝาน ใส่ถังบางๆฝานไป
ฝานพอดีพอดีครับ หลังจากที่เราปอกเปลือกแล้วเราก็ล้างแล้วเรามาฝานบางๆครับผม บางพอดีบ่ล่ะ
ฝานส่ำนี้ละ แล้วแต่คนมักแต่อย่าให้มันหนาหลาย
บางหลายก็บ่ดี
บางหลายมันก็ หางเจ็บก็สิมุน ฝานไปเรื่อยๆแผ่น ใหญ่แผ่นบางแผ่นใหญ่แผ่นน้อยก็ฝานไป
ผู้เฒ่าก็บอกแบบนี้เนาะครับผม
ทางอื่นเขาเฮ็ดจั่งใดบ่ฮู้แหละ เราเฮ็ดจั่งซี้แหละ
เฮ็ดตามผู้เฒ่าบอก ผิดถูกจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกเด้อครับผม ทางอื่นจะเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮ็ดคือกันบ่ครับ หนาไปบ่
บ่หนาดอก
หรือพอดี
ดีแล้วนี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเวลาเฮ็ดยาก กว่าสิได้กิน
อันนี้ปาดออก
กว่าสิได้กินเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้อครับ กอยนี่
นี่ละแล้วก็ ตักเอาว่าอันนี้แล้วเราก็ เอาเกลือห้อย เกลือโรยไป
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเกลือบ่
เกลือต้องใส่ ต้องอันนี้เกลือให้มันพอ
คันใส่ว่าพอมันสิเป็นจั่งใด
มันเปื่อยมันเน่า มันสิบ่เป็นแหละ นี่ล่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็ปาดใส่ไปเรื่อยๆ ทับๆกันไป ฮอดอันนี้แล้วเราก็ พออันนี้แล้วเราก็ใส่เกลืออีก เฮ็ดจั่งซี้ล่ะไปเรื่อยๆ
ครับเนาะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวให้สาวแก้วเขาฝานให้แล้วก่อนครับผม
อันนี้พอฝานแล้วแล้วก็ใส่เกลือไว้ หมักไว้จัก 3 คืน งวดนี้ 3 คืน หมักไว้ 3 คืนแล้วก็จั่งมาเบิ่งกันว่า มันเป็นจั่งใด หมักไว้ 3 คืนแล้วก็มาเอาขึ้นบัดนี้ ใส่เกลือไว้ก่อน หมักไว้ก่อน ให้น้ำอันนี้มัน น้ำเมามันออกก่อน หาแนวปิดไว้
เอาละครับผม หมักไว้ 3 คืนก่อนครับผม 3 คืนแล้วจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม ว่าสิเฮ็ดขั้นตอนใดอีกต่อไปครับผม ปิดฝาไว้ ว้าวอะ
มาเบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้กอยครบ 3 คืนแล้ว เราก็สิเอาออกมาเบิ่งกันว่าเป็นจั่งใด เราใส่เกลือไว้ 3 คืนแล้ว เอามาเอากอยออกจากถังกัน เอาถ้วยมาตักเนาะ ใส่ถุง
แผ่นยังแข็งดีบ่
ฮะ
แผ่นแข็งดีบ่
ก็บ่แข็งปานใดดอก เพราะว่าเฮาเฮ็ดบาง บ่ได้เฮ็ดหนาปานใด
หลังจากที่เฮาแช่ไว้ 3 คืนครับผม เอากอยออกใส่ถุงครับ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อครับผมว่าสิเฮ็ดแบบใด เอาครับผมให้สาวแก้วเอาใส่ถุงก่อนครับผม
เอาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเราก็สิเอา น้ำเปิดน้ำใส่ล้างกอยก่อนจักหน่อย เราจั่งสิมาคั่นกอย บีบเอาน้ำมาเอามันออก
ขั้นตอนต่อไปก็คือการคั่นกอยด้วยครับผม คั่นให้น้ำมันออกครับผม ให้น้ำเมามันออกครับ นี่ครับผมวิธีการ
นี่แหละมันขุ่นๆนี่แหละ อันเป็นน้ำเมาของมัน
เฮาสิคั่นแบบนี้จักมื้อ
เฮ็ดจั่งซี้ไปจัก 8 มื้อ 7-8 มื้อ อาทิตย์หนึ่งอะพอดี เฮาคั่นแล้วเฮาก็ต้องเอามาแช่น้ำไว้คือเก่า เอาคั่นไปจั่งซี้ล่ะเรื่อยๆ
เฮ็ดแบบนี้ประมาณ 7-8 มื้อนะครับผม อาทิตย์หนึ่งยิ่งดีครับผม คั่นจนน้ำให้น้ำมันใส
เอาน้ำเข้าไปเรื่อยๆ ล้าง
เปิดน้ำเข้าเรื่อยๆครับ
คั่นอีก
คั่นให้น้ำเมามันออกครับ ขั้นตอนนี้สิเฮ็ดโดนอยู่ครับผม เอาละครับผม ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อครับผม อีก 8 มื้อจะมาพ้อใหม่ครับผม มาเบิ่งใหม่
เฮาคั่นจั่งซี้แล้วเฮาก็เอามาแช่น้ำ เอามาแช่ไว้
คั่นแล้วเฮาก็มาแช่น้ำไว้ครับผม แช่แล้วก็ทับไว้
แช่ไว้จั่งซี้แล้วก็หาหยังมาทับไว้ แล้วมื้ออื่นเฮาก็จะมาเอาขึ้นคั่นใหม่อีกรอบ เฮาแช่ไว้จั่งซี้แหละพี่น้อง จัก 7 มื้อ เฮ็ดจั่งซี้แหละ ซ้ำ วนไปวนมาจั่งซี้แหละ 7 มื้อ 8 มื้อ
เดี๋ยว 7 มื้อ 8 มื้อ ถ้ามาเบิ่งใหม่เด้อครับผม ว่าสิเฮ็ดขั้นตอนแบบใดอีก หลังจากที่เฮาเอาไว้ 7 มื้อนะครับผม มาเบิ่งครับผม หลังจากที่เอาไว้ 7 มื้อ อาทิตย์หนึ่งแล้ว มาเบิ่งกอยเฮาว่าเป็นแบบใดครับ
ก่อน
เทใส่กะละมังบ่
บ่
น้ำใสแล้วครับผม มาเบิ่งกอยว่ามันเป็นแบบไหน จับขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง
เป็นแผ่นบ่ดี เฮาเฮ็ดบาง แต่จั่งซี้แหละมัน อันนี้กินง่าย เดี๋ยวลองเอาไปนึ่งเบิ่ง
เอาละครับผม ถ้าไปเบิ่งตอนนึ่งเด้อครับผม
ทำนี่แหละ สุกแล้วเด้อพี่น้อง มาคลุกน้ำตาล ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนำกัน กินเบิ่ง เหนียวบ่ แซ่บบ่ แรกก็เกลือก่อน เกลือก่อนเด้อจ้า เกลือหอมจักหน่อย พอดี พอดี ตาล ผู้ใดมักละ ให้หวานก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักหวานก็พอประมาณ เหลืองดีเนาะ
สีสันสวยอยู่ครับ เรียบร้อยก็ให้สาวแก้วชิมให้เบิ่ง
น้ำตาลมันละลายจักหน่อย ใส่มะพร้าว นะคะ นี่ก็ใส่น้ำพร้าวเลย
พู้นพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้กิน ตั้งหลายขั้นตอน บีบนวดตั้งอาทิตย์หนึ่งพู้นนะครับ จั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้อีกคลิปหนึ่งครับผม จั่งมาพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ